วันนี้เราไปทำบุญตักบาตร ไม่ใช่ เราไปเที่ยวงานวัด ตอนนี้ก็ถึงแยกอินทร์บุรีแล้ว
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวลูกเสือ ใช่ไหม อ๋อ เราจะเข้าค่าย
เข้าค่ายลูกเสือ
ไปแล้วเขาไปดูกัน ว่าจะไปเล่นอะไร
เล่นบ้านลม
ฮะ
เล่นบ้านลม
บ้านลม อ๋อ เล่นบ้านลม ไปเลย ลูกพี่เล่นอะไร
ชิงช้าสวรรค์
โอ้ย ถึงแล้ว เอาเชิญ เอาลง ถึงแล้วครับ อี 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 อ้าว ร้องทำไมอ่ะ ถึงแล้ว งานวัด ขนาดกลางวันนั่นเนี่ย
ยัง ไปนี่ ไปนี่ ไปนี่
เอาไปดิ ไป เอาละ อยากเล่นรถไฟแล้ว อยากเล่นรถไฟแล้ว
อ๋อ ไม่ขึ้นกับน้องอ่ะ อ้าว ไปแล้ว
ไม่สนละ ไปยัง ไปยัง ไป ไปดิ มา ไปเลย ไปเลย
มันก็เดี่ยว ก็เดี่ยว
เออ ว่าเล่นเป็นมันแค่บังคับเอง ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง หน้าหลัง ดูรถดิดูรถ <laughs> ไหนระบายสี ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
มินเนี่ยนเควิน
ฮะ
มินเนี่ยนเควิน
เหลืองดีเนาะ
ชุดเมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs>
ไว้ในพระศาสนาพี่น้องจะ
ไปไหนต่อเรา
ขอบคุณนะครับนะขอบคุณนะช่างภาพช่วยกัน ลงเฟซนะ
ไป
ลงเฟซลงไลน์กันไปเชิญพ่อใหญ่
หาของกินดีกว่า
เชิญจ้า โอ้พ่อใหญ่ไป พระคุณเป็นที่พึ่งหนึ่งในใจ ขอโปรดไว้
อะไรล่ะ ใส่กองไหมใส่กองเนาะ
นะที่สถิตอยู่เขตปริมณฑล และเขตอภัยทาน
แค่เนี้ย
นะเขียนชื่อและก็นามสกุล ให้ลงดูสักยวกได้ไหมลูก เอาตอนนี้เริ่มแล้วนะเชิญลูกเขียนชื่อจ้ะเขียนชื่อทางครอบครัวแล้วก็100 ตารางวาเรียบร้อยนะหมดสาธุเดี๋ยวรับพระหนึ่งองค์นะเป็นเหรียญเนื้อกระไดทองหลวงพ่อสมปรารถนาครับเอาใครจะถวายเครื่องพระทานและพระไตรชุดใหญ่99 บาทรับเหรียญกระไดทองหลวงพ่อสมปรารถนา วัดศรีจุฬามณีหนึ่งองค์ครับรุ่นแรกหมดอดไม่มีขอบอกเขาบอกอนุชีพระสิทธิ์ที่เก็บไปเป็นสัญลักษณ์ว่าเราทำบุญซื้อที่ดินสร้างโบสถ์ซื้อที่ดินสร้างโบสถ์ประโยชน์เยอะนะเรียกว่าเป็นนิพพัทธกุศลโบสถ์ที่เป็นบุญใหญ่ในพุทธศาสนานะครับ และก็ไปบอกกับแม่บ้านให้โมทนาร่วมกันด้วยนะขอให้มีที่ดิน100 ไร่นะ100 ไร่รอกันไว้ก่อนและก่อน ได้เกิดหน้าคนศพมันจะไม่สบายใจ
กลับแล้ว
และขอบคุณนะครับน้องเจมส์ราชาลูกชิ้น
เราก็ได้เวลากลับแล้วครับ ไป กลับแล้วไปเราขึ้นรถ ไป ไปขึ้นรถเรา